สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคน วันนี้มาชมยายติ๋มเด้อจะทำส้มอึ่งเนาะค่ะเนาะ เห็ดส้มอึ่งเนาะค่ะหลังจากเขาทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ได้อึ่งมาเนาะ เอาทำอาหารทำยังไงเอาแปรรูปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะอึ่ง อึ่งที่เราทำความสะอาดแล้วเนาะค่ะเนาะ จะทำเป็นส้ม หรือว่าเป็นปลาร้าอึ่งก็ได้ คันสิเฮ็ด บ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่ได้กินโดนเนาะค่ะเนาะ จะทำเป็นปลาร้า วิธีการทำนะคะ นำอึ่งทำความสะอาดแล้วก็เอามาเทใส่ภาชนะเลยค่ะเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือลงไปเนาะค่ะเนาะ เอาตาม จำนวนที่ต้องการเนาะค่ะมักเข้มแห้งก็เอาใส่หลาย มักเข้มหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อค่ะพี่น้อง นะคะเฮ็ดส้มอึ่งเนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนการทำก็จะง่ายๆเนาะค่ะทำความสะอาดอึ่งแล้ว เอามาล้างแล้วก็ใส่เกลือเนาะค่ะเนาะหมักใส่เกลือ เกลือสินเธาว์เท่านี้แหละค่ะพี่น้องคะ ใส่เกลือแล้ว แล้วเราก็ใส่กระเทียมที่ตำไว้เนาะค่ะเนาะ จะทำเป็น ปลาร้าอึ่งหรือว่าส้มอึ่งก็ได้ นี่ค่ะขั้นตอนการทำก็บ่ยากเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ใส่แป้งด้วยนะคะ มันสิได้หอม ค่ะ แล้วเราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะเนาะ ถ้าเข้าบ่ได้ก็บ่เป็นเด้อค่ะพี่น้อง จะมาคลุกเคล้าอึ่งให้เข้ากันกับเครื่องนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวด้วย นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะทุกท่านทุกคน นี่ค่ะวิธีการทำเนาะค่ะเนาะ ทำส้มอึ่งหรือว่าปลาร้าอึ่งเนาะค่ะ ถ้าเราคั้นบ่ได้ก็สิบ่เป็นเนาะค่ะเนาะมันก็สิเน่า ถ้าหมักไม่ได้มันก็จะเสียนะคะ นี่ค่ะใส่เกลือ ใส่เกลือใส่แป้งคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะค่ะ ใส่เวลาพอสมควรด้วยค่ะพี่น้อง ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ กะละมังหน่อยโพดบ่นี่ นะคะตัวอึ่งนะคะเนาะ ทำความสะอาดแล้วเราก็มาหมักนะคะ ทำการหมัก คลุกเคล้าให้เข้ากัน หอมแล้วพี่น้อง ถ้าคนไม่เข้ากันมันก็จะเสียนะคะ เพิ่มเกลืออีกนิดหน่อยนะคะเนาะ เกลือน้อยมันก็สิ มีกลิ่นเนาะค่ะ ใส่เกลืออีกนะคะ เพิ่มเกลือเพิ่มแป้งนะคะพี่น้อง วิธีทำส้มอึ่งเนาะค่ะ เราเฮ็ดมาได้มาหลายๆเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้กินโดน คือการแปรรูปอาหารนะคะ มีหลายรูปแบบเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดหมักไว้ทอด อันแต่แม่ติ๋มนี่เฮ็ดหมักเฮ็ดแบบส้มเนาะค่ะเนาะ ทำแบบเป็นแบบส้มนะคะ ใส่แป้งพร้อม ใส่กระเทียมหอมห่วยห่วยจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆเนาะค่ะ วิธีทำก็เราเฮ็ดให้สะอาดเนาะค่ะเนาะพี่น้อง แล้วตัวอึ่งเราก็จะเหลือเป็นตัวสวยๆสลวยสวยสดงดงาม เวลาออกมาปิ้ง หรือว่าทอดกินก็ได้เนาะค่ะเนาะ เอามาย่างหรือว่าทอดก็ได้นะคะ วิธีการทำขั้นตอนการทำก็ขอจบแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จะเอาอึ่งมาปิ้งให้ดูนะคะเด้อ นี่อึ่งส้มหรือว่าปลาส้มอึ่งเนาะค่ะเนาะ หรือว่าส้มอึ่ง อึ่งอ่างมันหลายเนาะค่ะ ต้องแปรรูปไว้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ